มีหลายคนถามเข้ามาว่าคิดว่าเออร์ลิงฮาแลนด์จะได้บัลลงดอร์ไหม
โอ้โหถ้าถามเราเราไม่อย่าว่ายังไม่ได้
ถ้าถามความรู้สึก ผมคิดคล้ายๆพี่กบ
ค่ะ
ว่า
เพราะ
เร็วไปไหมไม่ใช่เร็วไปหมายความว่า เราต้องดูว่าคะแนนมันมาจากไหนอ่ะ
เอาแบบ <laughs> เอาแบบหลังไมค์นะพี่ยักษ์
เออ
<laughs> ที่พี่ยักษ์พูดก่อนเข้ารายการคนโหวตเขารู้จักฮาแลนด์
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือผมว่ารู้อ่ะคงรู้แหละแต่ว่าความยิ่งใหญ่ บารมี ไม่รู้สิความเป็นที่นิยมชื่อเสียงต่างๆ
คือ ขาด ฮาแลนด์ถามแฟนแมนซิตี้ดีกว่า
เออ
ขาดฮาแลนด์น่ะซิตี้กระเทือนป่ะ เอางี้เอาจากใจเลยผมว่าไม่
อือหือ
อืม
กระเทือน
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ทยอยกันยิงคนอื่นอ่ะ
มันยัง
ต่อให้ซีซั่นนี้53นัดยิงไป52ลูกนะพี่
มันก็ต้องหาคนมายิงกันได้อ่ะมาเรสก็จะต้อง
อืม เข้าใจ
โฟเดนก็จะต้องมีโอกาสกรีลิช หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เอาฮูเลียนอัลวาเรส
ค่ะ
อาจจะเป็นทางอาวาเรสที่กดไป50ลูกก็ได้สมมุติ ใช่ไหม
หรือไม่ก็30ก็พอแล้ว
เออเดี๋ยวที่เหลือเติมให้
ใช่ไหม 30นี้ก็โคตรแล้ว
อืมอืม
อืม
โค
อืม
อืม
ตระแล้วโคตรเดี๋ยวหาว่าหยาบ
นั่นหมายความว่าพี่ๆมองเหมือนกันว่าปีนี้มันอาจจะเร็วไป สำหรับฮาแลนด์ในการที่จะไปถึงแบบบัลลงดอร์อะไรเงี้ย
อืม
มันเร็วไปเพราะมันไปเทียบกับเมสซี่ไง
อ่า
เขายัง
เราต้อง
มีตัวบอสอยู่อ่ะ
อืม
แต่พูดกันตรงๆใช่ไหม
ไอ้ฟุตบอลโลกอ่ะมันยาก
ค่ะ
แล้วเป็นปีที่เมสซี่ได้แชมป์โลกอ่ะ
อ่าอาถูกอ่าใช่ใช่ใช่
แชมป์อเมริกาใต้ก่อน
อ่า
อ่า
แชมป์โลกมา
เออ ผลงานมันก็มีชัดเจน
ฟีฟ่าเบส
เนาะ
ผลงานก็มี
มันมัน
ลอริอุสอวอร์ด
มัน
อืม
มันวางไว้แบบเป็นบทละครที่มัน perfect แล้วอ่ะมันก็ต้องจบด้วยแบบ
<laughs>
รางวัลอันยิ่งใหญ่ส่งท้ายหรือเปล่า
เออ เออผมว่า
คือความเป็นโค้ชมันยังไม่ถึงอ่ะ
อืม
ฮาลันด์ยังไม่ถึง
บารมีอ่ะต้องสะสม
อือฮึ
ถามแฟนๆก็ได้ครับ
อืมเนาะ
คิดว่ายังไงอ่ะ
อ่ะคิดว่า
คิดว่ายังไง
เอามีจะพอจะมีชื่อไปเบียดเบียดไหม ฮาแลนด์อย่างเงี้ย
เป็นไปได้
ผมว่ามี มีชื่อติดแคนดิเดตอะมีฮาแลนด์เควินเดอบรอยอะไรเงี้ยมีโอกาสมีโอกาสครับ
ค่ะ อ่า
แต่สุดท้ายเนี่ย มันจะเข้าอีรอบเดิมไหม
อืมที่ยังต้องเป็นเมสซี่ชื่อของโรนัลโด
โรนัลโดคงไม่มาแล้วล่ะ
โรนัลโดไม่ละ
เพราะว่าหลุดไปตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ
อืม
ใช่ไหมโรนัลโดไม่ได้มีชื่อเป็นแคนดิเดต
ใช่ โรนัลโดไปอยู่ลีก AFC ละ
เออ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 
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะถามแฟนๆหน่อยแล้วกันค่ะที่ดูอยู่ในตอนนี้นะคะคิดว่า
เออ
เออร์ลิงฮาแลนด์ จะมีลุ้นบัลลงดอร์ไหม
เออ
คือจริงๆเราคุยกันตั้งแต่ก่อนเขาได้แล้วก่อนเขา
ก็ไหน
ใช่
ได้3แชมป์ก่อนได้แชมป์ยุโรปแล้วว่าถ้ามันได้ล่ะ
ใช่ มันมีโอกาสไหม สัปดาห์แล้วที่แล้วเราก็คุยกับเจ๊หมวยเรื่องนี้นะ
ใช่เราก็ถามเรื่องนี้ไง
เออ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 
ค่ะ พี่ห
มันก็ตอบไม่ได้
มวยก็ยังได้โหวต
ไม่
เออครั้งที่ผ่านมาไม่ได้โหวตเนาะเพราะว่า
ยัง
มันอยู่ที่อันดับ
อันดับ ranking FIFA
ranking เราไม่ถึง
ใช่
เราอยู่ที่114
ค่ะ
ใช่ไหม
ประมาณว่าต้องอยู่ในอันดับร้อยแรก 100 แรกร้อยอันดับ
100 อันดับแรก
ใช่
แรกอ่ะถึงจะมีสิทธิ์
อืม
แต่อะไรอ่ะเขาเรียกว่า คือสิทธิของเจ๊ยังคงอยู่
อืม
ก็รอให้อันดับทีมชาติไทยต่ำกว่า 100
ถ้าอันดับทีมชาติไทยขึ้นมาเขา
อืม
ก็
ก็ส่งมาให้
ก็จะได้สิทธิ์
โอเคค่ะ
ประมาณนั้น
อ่ะก็มีหลายคนก็พิมพ์มาว่าเมสซี่เมสซี่เมสซี่ แล้วทุกคนก็ยังคิดว่าฮาแลนด์เป็นนักเตะที่ไม่มีบารมีคุณจุ้ยงูเห่า
<laughs> ใช้คำว่ายังดีกว่า
บอก ยังไม่มีเนาะ
ยังไม่มียังไม่มากพอก็ได้ครับ
อ่า
ยังไม่มีอ่ะยังไม่มากพอ
อืม อ่า อ่า
อืม
เหมือน
ต้องสะสม
กับที่ผมตั้งคำถามว่าถ้าไม่มีฮาแลนด์ซิตี้กระเทือนหรือเปล่า
เออคำถามนี้ดีนะ
มีหลายคนตอบมานะคะคำถามที่พี่กบถามไปบอกว่าผมว่าก็ไม่กระทบนะ
อืม อืม ใช่ไหมเพราะในมุมมองของแฟนบอลผมก็เชื่อว่าหลายๆคนคิดคล้ายๆกันว่าซิตี้ในชุดนี้เนี่ยมันมาแบบ ทุกภาคส่วนอ่ะมันก็ไม่ได้มีใครว่าโอ้โหโดดเด่นเป็นเทพเจ้า
อืม
คือวิธีการเล่นของแมนซิตี้อ่ะ
ขนาดนั้น อืม
มันเป็นทีมเวิร์กใช่ไหมแล้วมันจะไปจบที่ฮาแลนด์
อืม อืม
บอลที่คนอื่นจ่ายที่กุนโดกานจ่ายที่เดอบรอยหรือกรีลิชหรือใคร
อืม อืม
กรีลิชมันถึงเป็นนักฟุตบอลที่สร้างโอกาสได้มากที่สุด ในแชมเปี้ยนส์ลีกใน
ค่ะ
อืม
อ่า
ยุโรปอ่ะ
อืม
ไอ้พวกคนเหล่านี้มันมีส่วน ให้ฮาแลนด์เราเคยเห็นเขากระเสือกกระสนเข้าไปยิงไหม
อืมอืมอืม
อืม
กระเสือกกระสนที่จะแบกทีม
อืมอืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ทั้ง90 นาทีไหม
มันไม่เหมือนตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์
เข้าใจเข้าใจ
มันมีหลายๆวันที่ฮาแลนด์ไม่ได้บอลเลยไม่มีประโยชน์เลย
เนาะไหม
อืม
แต่โผล่มามันยิงเพราะบอลที่มันมาถึง
มันสมบูรณ์แบบ
เราผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งนะเดี๋ยวแฟนแมนซิตี้จะมาบอกว่าไม่เก่ง
เข้าใจ
ค่ะ
เขาเก่งที่บอลมาแล้วเขายิงได้ไม่
อืม
อ่า
เป็นไอเบี้ยวไอโด่ง
อืม
ใช่ไหมแต่เขา
<laughs>
ผมไม่รู้สึกว่าเขาต้องกระเสือกกระสนแบกทุกอย่าง
เพราะอยู่ในทีมที่มีองค์ประกอบที่ดีเยี่ยมอยู่แล้วมันเลยแบบ
ใช่แอเดอร์สันส่งให้มันยังยิงเลย
มันเลยแบบไปกันทั้งทีมใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็มากลับมาที่คำถามที่พี่กบถามว่า
อ่าอ่า
สมมติต่อให้ไม่ได้มีฮาแลนด์ลงเล่นน่ะ
อืม
แมนซิตี้มันก็ยังมีคุณภาพอยู่ดี
ใช่
ใช่
มันก็ยังมีโอกาสที่จะไปถึง3แชมป์อยู่ดี
เพราะ เพราะก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วโดยที่เราไม่ต้องนั่งมโนคิดภาพในช่วงที่ฮาแลนด์เหมือนช่วงที่เจ็บไปไหม
ใช่ ใช่ อืม
กี่นัดอะ
ไม่กี่นัดอ่ะ
ก็มี
แค่ไม่กี่นัดแต่ว่าในช่วงนั้นก็คือเป็นเควินเดอบรอยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่
ก็แค่เปลี่ยน ก็แค่เปลี่ยนคนลงมา
ใช่ วันที่เล่นกับลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เอาฮาแลนด์ลง
ประสิทธิภาพมันคงมี อืม
กลัวเราบอบช้ำมั้ง
เออกดไปเท่าไหร่พี่
อืม
สี่
โอ้เจ็บ
พี่ยักษ์ไม่น่าถาม <laughs> เหมือนขยี้จี้จุดหัวใจตัวเอง
เออประมาณนั้น
ใช่
ประมาณ
เออ
ป่ะ
นั้นคือหมายความว่า เครดิตก้อนใหญ่มันต้องให้เป็นทีมเวิร์ก
อ่า
ซึ่งฮาแลนด์เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
ไอ้ซิตี้ชุดนี้มันแทบจะไม่กระเทือนเลยว่าขาดใครแม้แต่คนเดียวอ่ะ
อืม
อืม
เพราะมันจะมีตัวมาแทน
วันนี้ผมนั่งคุยกับใครสักคนแล้วก็คุยกับแนท มันมีรูปตอนที่ พอ landing อะพี่แล้วเป็นธรรมเนียมที่เขาจะถ่ายตรงบันไดใช่ไหม
อืม อ่า
แล้วเขาจะแบบยืนเรียงกันไปตุ๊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 
เรียงมา ถ้วยอยู่ข้างหน้า
คนถือถ้วยอยู่ข้างหน้ามีเป๊ปมีกุนกันมีเดบรอยอะไรก็ว่าไป นับไล่ดูนะ23คน
อืม
23คนเป็นโกไปแล้ว3นะ
อ่า
พวกเอเดซอนออเตกาสกอตคาร์สันนะ
อ่า
ค่ะ
เด็กดาวรุ่งอีกกลุ่มหนึ่งพวกริโก้รูอิสพวกโคพาเมอร์
พาเมอร์
เซโกโกเมสอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะเหลือนักเตะที่มันเป็นชุดใหญ่แบบหมุนเวียนกันได้เลยอ่ะ16-17 คน
เขามีอยู่ประมาณเนี้ย 10 กว่าคน
แต่ เป็นแพ็คที่แบบ
คุณภาพ
โคตรเทพอ่ะ
อืม
คือจับตรงไหนก็ได้ จะมาหลังสี่จะมาหลังสามจะไม่ต้องใช้ฟูลแบ็กจะเอาเซนเตอร์ไปยืนมิดฟิลด์
อ่า
อันนั้นมันขึ้นอยู่กับแท็กติกที่ค้นพบในแต่ละช่วงเวลา
อืม
ซึ่งทุกคนสามารถตอบโจทย์ได้ มันผมว่ามันสุดท้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับต้องให้เครดิตกับเป๊ปอะ
เป๊ปอ่ะ
กับการที่ทำให้ทีมนั้นมันเป็นองค์คาพยพที่ไปข้างหน้าพร้อมๆกันอะ
อืม ค่ะ
แล้วตอบโจทย์ในแท็กติกที่เขาอยากจะเห็นอยากจะได้อะ
อืมอืมอืม
แล้ว ทดแทนกันได้จริงๆมันแบบ อ่ะเอาโอเคมันอาจจะมีตัวหลักในแต่ละแดนเนาะรูเบนดีอาส
ใช่
เดอบรอยหรือฮาแลนด์
โรดี้
อืม
โรดี้อะไรเงี้ยแบบแกนกลางเนี่ยมันมี
อ่า
แต่ที่เหลือ พวกอาคานจี้หรือ น้องเอกทางอาเก้เนี่ย
อ่า
โอเค
มันก็เพิ่งมาประจำกันสัก10 นัดแบบ
อาเก้เนี่ยใช้เวลา ปีสองปีไหม
ครับ
ค่ะ
กว่าจะขึ้นมาแบบ
อืม อืม
ปีเนี้ย
หรือแม้กระทั่งแจ็คกิริชที่เป็นคนสร้างสรรค์มากสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย
อืม
อืม
ก็มีซีซั่นเนี้ยที่แบบโอ้โห
ใช่ไหม
พอโอกาสมันมาแล้วมันเข้มข้นอ่ะ
ปีแรกก็ ไม่ค่อยได้เล่นโฟเดนได้เล่นมากกว่า
อ่า
อืม
เนี้ยโฟเดนมาเรส
แล้วพอมาปีนี้อ้าวจังหวะพอดีโฟเดนเจ็บ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ฟอร์มกริชดีแล้วเหมือนกับเจตนาเป๊ปจะใช้อ่ะ
อ่า
อาจจะแบบ100 ล้านมันบังคับอ่ะ100
เคี่ยวเข็นน่ะ
ล้านมันบังคับอ่ะ
แต่มันก็หลายคนนะก็อย่างที่พี่ๆพูดมันก็ไม่ได้มีแค่ชื่อฮาแลนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวอย่างพวก
เออ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โรดิโก้อย่างเงี้ยพวกโรดี้อะไรอย่างเงี้ยพวกจอห์นสโตนอะไรอย่างเงี้ย
องค์ประกอบดีมาก คุณภาพเชิงลึกดีมากและเป็นคุณภาพเชิงลึกที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของจำนวนด้วย
เนาะ
ใช่
เอาแบบกระชับแล้วแบบได้ทุกคนอ่ะ
อืม ฉะนั้น สิ่งที่พี่ๆกำลังจะพูดถึงหมายความว่าแมนซิตี้เนี่ยถ้าคำถามที่พี่กบถามว่าแมนซิตี้ขาดฮาแลนด์ได้ไหมมันน่าจะต้องไปเป็นว่าแมนซิตี้เนี่ยขาดเป๊ปไม่ได้มากกว่าหรือเปล่า
อืม
เป็นไปได้
อืมอาจจะเป็นแบบนั้น
ถูกไหมคะ
อาจจะเป็นแบบนั้นอาจ จะต้องมีคำตอบที่ต้องคุยกันยาวหน่อย
มันจะเหมือน
อ่า
เออ
กันเลยป่ะ
อ่าฮะ
ต่อให้มีเงินนะ
อืม
มันจะเหมือนกับวันที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันลงจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
จำไว้เลย
อุ๊ยโห
อุ้ย
อันนี้บอกใคร
จำไว้เลย
บอกแฟนซิตี้
บอกทุกคนว่าลองจำที่ผมพูดแล้วเราลองดูว่ามันเป็นจริงไหม
การเปลี่ยนแปลงถ้า
อ่า
มันจะหาคนที่เก่งแบบเป๊ปอ่ะมันยาก
มันเกิดขึ้น อืม
ค่ะ
อืมอืมใช่
แต่ แต่ขนาดเป๊ป
ไม่เชื่อลาออกพรุ่งนี้ไปเลย
ไม่เอา
เอ้ยหมายถึงใคร
เป๊ป
อ๋อโอเค
อันนี้ไม่ได้หวังดีแล้ว
<laughs> หมายถึงเป๊ปเหรอยังยัง
เออ
ยังก่อน
เออเออเออ
คือ
ตอนเขาอยู่บาร์ซ่าแล้วก็เบื่อโลก
อืม
เออ
เบื่อ
อืมอืม
มนุษย์ต่างดาวติกิตากะอะไรเงี้ย
เออนี่มันก็เหมือนกัน
ไปพี่เสือไปบาเยิร์นมาแมนซิตี้ดูสินะอ่ะ
ตอนบาเยิร์นนี่ยังไม่เท่าไหร่
อืม
อ่า
แต่ตอนบาเยิร์นเนี่ยผมจำได้ว่าความโหดนะคือปั้นไอ้ ร็อบเบรี่อ่ะ
ไม่มันโหดแต่ว่ามันยังอยู่ในบุนเดสลีกาไง
คือมันแบบ อ่า เข้าใจ
อืม
แต่พอมาอยู่ซิตี้นี่คือแบบ ไปเรื่อยๆนะ
โอ้แชมเปี้ยนลีกนี่เข้าไปแบบ
คือไปเรื่อยๆจริงหมายว่าไปเรื่อยคือแบบว่า
ตกรอบรองนี่ถือว่าผิดหวังอะ
ไปเรื่อยหมายความว่าแบบ มันจะมีอะไรใหม่มาตลอด
อืม
beyond ไปเรื่อย beyond ไป
อืม
คนอื่นก็จะตามมา
จะตายแล้วยังไม่ตาย
จะตายยังไม่ตาย
แมนซิตี้ไออาร์เซนอลนำ8
อย่างนี้
แต้ม ยังมาใช้
เออจริง
แล้วมาแบบว่าไม่ได้แบบดูสะบักสะบอมด้วยนะ
อ่า
มาแบบปัดฝุ่นนิดหน่อยเดิน
นี่ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง
ครับ
มันเป็นการสรุปที่ดีมาก
ครับ
ค่ะ
คะแนนนะแต่ละแดน
อือหือ อ่า
ค่าเขาแบ่ง ทีละ5อันดับ top 5 6ถึง10 11ถึง15 bottom 5ในพรีเมียร์ลีก
อือหือ อือหือ
แมนซิตี้ได้คะแนนจาก5อันดับแรกเนี่ย16คะแนน
อือหือ
ที่เจอกันมากที่สุดในลีก
อ๋อหมายถึงว่า top five เนี่ยที่เจอกัน
อืม
ซิตี้กดไป16แต้ม
ใช่มากที่สุด รองมาเนี่ยคือลิเวอร์พูล
อืม
13
อ่า
ความสม่ำเสมอนะ ทีมอันดับ6ถึง 10ได้17แต้ม
อืม โอ้โหโอเค
อ่า
ระดับ 10
อันดับถึง 10 11ถึง 15ได้30แต้มเต็ม
11ถึง15
ไอ้พวกที่แบบจะแข็งไม่แข็งจะแข็งไม่แข็งอ่ะ
ตบเรียบ
ตบเกลี้ยง
ตบคว่ำหมด
อืม
เย่าเยือนกูซัดหมด
เย้าเยือนตบหมดโอ้โห
อ่า
อืมอืมอืม
ห้าอันดับสุดท้ายหนีตาย
อืม
ได้26แต้ม ยิ่งอ่อนยิ่งโดนอ่ะ
พลาดแค่ 2นัด
อืม
อ่า
หลุดเสมอ2นัดเนี่ย
ในบ้าน13แต้มนอกบ้าน13แต้ม
นั่นเท่ากับว่าครึ่งล่างของตารางเนี่ย
อ่า อืม
ซิตี้พลาดแค่2เกมเนี่ย
ใช่
พลาดหลุดเสมอเสีย4แต้ม
อืม เนี่ยคือมันให้เหตุผลว่าทำไมเขาถึง เป็นที่หนึ่ง มันสม่ำเสมอมากอะไม่ว่าเจอตรง ที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ หน้าโรงเรียนหลังโรงเรียน
ถ้า เป็นนัดที่ต้องชนะก็ต้องชนะ
ใช่
อืม
ไม่สนด้วยว่าเหย้าหรือเยือน
อืม อ่า
ถ้าเป็นทีมที่เราชนะได้
อืม
คุณต้องชนะ
ใช่
ไม่มีเงื่อนไขอื่นด้วยนะ
ไม่มี
ไม่มีด้วยนั่นคือ
อืม
ค่ะ
ครึ่งล่างของตารางไง11ถึง 20เนี่ย
อ่า
ใช่
รวมทั้งหมดเนี่ยเป๊ปพลาดแค่2เกมเสมอหลุดเสมอ2นัด
อืม
อืม
แต่ข้างบนอ่ะมันมีความสวิงแต่มันก็เป็นสวิงที่สม่ำเสมอ
อืม ใช่
top five ได้16คะแนน6ถึง10ได้อีก17คะแนน
อ่า11 15ได้เต็ม
คุณวันเฟบริกบอกว่าลูกฟุตบอลก้าวตามเป๊ปเสมอ
เจ็ดโอ้โห
มันเป็นคำคมกริบโอ้ยบาท
โอ้ ย
เออ แล้วมันมีคนถามมาว่าแล้วเขาพูดขนาดนี้ระหว่างเป๊ปกับซีดานทั้งในฐานะนักเตะและโค้ชพี่ๆคิดว่าใครที่แบบตอนเนี้ย
ซีดานเป็นนักฟุตบอลที่เก่งกว่า
ถ้านัก
สำหรับพี่นะ
อ่า
ฟุตบอ
อ่า
สำหรับท่านก็แล้วแต่ผมเนี่ย
ล เห็นด้วยอันนี้สำหรับผม
ฟุตบอลของซีดานเนี่ยแม่ง
อาจารย์บุญเลิศอะ
อยากดูอ่ะอยากดูอ่ะ
อ่า
เออ
บุญรอดลีลาศ
ใช่ จริงผมชอบมากเลย ตอนอยู่ที่ กองบรรณาธิการ
อืม
กองบัญชาการซ็อกเกอร์มันจะมีเด็กๆอยู่คนสักใครสักเรียกอาจารย์มุลเลอร์มาแล้วอาจารย์มุลเลอร์มาแล้ว
อืม
โชว์ลีลาพริ้วไหว สเต็ปการเคลื่อนย้ายสะโพกข้อเท้าอะไร
ผมเพิ่งไปพากมาลีลาเนี่ย
หมายความว่าซีดานเล่นฟุตบอลอ่ะเหมือนเราดูลีลาดอ่ะ
อ๋ออ่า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 
มันน่าดู
เหมือนเราดูลีลาดอ่ะมันเพลิดพริ้งมากมันสวยงามมาก
เหมือนเราดู การแสดงแบบ contemporary
เออนั่นคือซีดานครับ
อ่า
คือบางทีเป๊ปเล่นอย่างน่าเบื่อเว้ย เป๊ปบอกว่าฟุตบอลผมต้องการชนะเวลามันเล่นบางทีมันก็อุด
เป๊ปชัวร์
อืม
บางทีมันก็มีลูกน่าเบื่อแต่ไม่ได้เก่งนะแต่
<laughs> เอ
ขอดูซีดานดีกว่า
อถ้าในมุมมองของการ
อ่า
ดูฟุตบอลอ่ะ
อืม
ค่ะ
ซีดาน คุ้มค่า
ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเต้ยกันคนละสาขาแล้วกัน
เออ
อืม
คนหนึงเป็นโค้ชที่แบบสุดยอดอีกคนนึงก็ในฐานะ
เออ
ซีดานเขาก็โค้ชสุดยอดเขาแหละ
นักเตะ อ่า
อืมก็แล้วแต่มุมมอง
ใช่ไหม ไอ้ตำนานที่บอกไอ้ตำราที่บอกว่าอย่ากลับไปทีมเก่า
อืม
หลังจากคุณประสบความสำเร็จนะ ซีดานก็ฉีกมาเรียบร้อย
หักหมดเลย
ค่ะ
ก็กลับไปเป็นไง
กลับมาแล้วไงก็ยังได้เหมือนเดิม
ก็แชมป์ก็แชมป์
ก็ได้เหมือนเดิม
อืม
แชมป์ยุโรปแชมป์ลาลีกาก็ได้
เออ
อืมอืม
นะ
อืมอืมอืม
โอ้โห
เป๊ปกล้ากลับไปมาบาร์ซ่าแล้วเนี่ย
อุ้ยไม่นะ
เมสซี่ยังไม่กล้ากลับเลย
เออเมสซี่
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ไม่แล้วไอ้แก๊งนั้นเขาก็ออกกันไปหมดแล้วนะตอนนี้
เออ
ก็ไปสร้างใหม่ไงไป
ไม่มีแก๊งที่แบบ
เออ
สร้าง
อ๋อไปสร้างทีมใหม
ไหวไหมอ่ะ ก็อาจจะต้องผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปก่อนแหละเออให้
่ อืมอืมอืม
อ่า
มันเสถียรหน่อยแหละ
แต่บอกกับผมยังสนุกตรงนี้อยู่
แต่อย่างเงี้ยพี่ๆก็หมายความว่าคือเป๊ปเขาก็มีอะไรที่ครบรสชาติกับแมนซิตี้มาแล้วเหมือนกันนะถ้วยที่ยังไม่ได้ก็ได้แล้ว
อืม
จะให้ไปที่อื่นว่ากันเถอะ
ตอนเนี้ย มันก็ใช่คำถามต่อไปคือเขาจะ
ผมว่ายัง
ยังใช่ไหม
ผมว่านี่แหละอย่างน้อยก็อย่างที่เขาบอกอะ
2 ปีอย่างน้อย จบ
สอง
จบ
สัญญา
ถ้าจบสัญญาแล้วจะไปทีมชาติหรือไปต่อที่สโมสร
สัญญา ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนถ่ายอย่างเช่นในยุคนี้ที่มันจะอ่ะมันอาจจะต้องไปหลายคนอ่ะ30กว่ากันหลายคนแล้วเนาะกุนโดกันเดอบรอยหรือใครก็ตามแต่
ซีซั่นหน้าเนี่ยน่าดู
เออ ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเหมือน มันพีคสุดแล้วอ่ะ
อืม
แล้วถ้ามันเปลี่ยนแล้วมันไปเจอทีมที่มันสนุกอ่ะ ผมว่าเป๊ปเอาอีกรอบนะ
คนที่จะมาแทนเดอบรอยต้องหา
อ่า
ใช่ไหมเพราะเจ็บ
ตอนนี้ 31ละเออ
ช่วงต้นซีซั่นอาจจะแล้วเจ็บแบบเนี้ย เจ็บเอ็นหลังหัวเข่าอ่ะ
เปิดเปิดเลย
มันจะ ไม่สนิทอ่ะ
ค่ะ
อืม
อายุเยอะด้วยงั้นเป๊ปต้องหาเดอบรอยตัวแทนเดอบรอย
กุนโดกันทำยังไงอย่าง
มา
อืม
เงี้ย
เรส
มาเรสก็ 30กว่าแล้ว
โอ้โห
จะไปอยู่กับเบนเซม่าไหม
อืม
อ่า
เออไปเปิดบอลให้เบนเซม่าไหมคือหมายความว่ามันก็ถึงช่วงที่อาจจะต้องเปลี่ยนถ่าย
ค่ะ
แต่ซิตี้เนี่ยหนึ่งอย่างคือเขาเปลี่ยนตลอดเวลา เขาเปลี่ยนถ่ายตลอดเวลา
ใช่เขาค่อยๆเข้ามาแต่เขาก็ยังไม่เจอนะถ้าเกิด3คนนี้มันฟึบไป
เขาค่อยค่อย มันยังไม่เจอแบบเปลี่ยนชุดใหญ่อ่ะ
อืมอืม
อันนี้คือเหมือนเราขับรถอ่ะ อาจเราอาจอย่างคล็อปอาจจะต้องรอถึงขีดแดงก่อนแล้วเปลี่ยนค่อยค่อยเติมเว้ยเป๊ปนี่มาแล้ว
อืม
เหลือครึ่งถังกูเปลี่ยนแล้วกูเติมแล้วกูเติม
เขามีแบบว่าเหมือนกับมีเรือบรรทุกน้ำมันตามมา
<laughs> ประมาณนั้น
มันไม่มีพร่อง
น้ำมันสำรอง
มันไม่มีพร่อง
ไม่มีพร่องอยากเอ้ยตรงนี้น็อตมันสนิมนิดหน่อยเปลี่ยนเลย
อืม
เหมือนกับตอนที่
ค่ะ
เออ
เขาเข้ามาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนักเตะคนเดียวที่อยู่ก่อนเป๊ปคือเดอบรอยน์นะ
ใช่ครับ 2015
อ่า งั้นเดอบรอยน์เขาอยู่อยู่แล้วซึ่งตอนแรกๆเดอบรอยน์กับปีกรินี่ก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่
อืม อืม
พอมาอยู่กับเป๊ปแต่มันเจิดจรัส
อืม
เอากุนโดกันมา
ใช่
อืม
อ่า
ปีเดียวกัน2016ใช่ครับ
โรดี้กับเป๊ป
อืม
อืม
ดีอาร์สกับเป๊ปลาปอกกับเป๊ปสโตนกับเป๊ป
เออ
หมดเลย
ใช่เนาะ
คายวอล
คาย
หมด
เกอร์
วอลเกอร์กับเป๊ปอาร์เคกับเป๊ปคือเขาค่อยๆค่อยๆเติมมาค่อยๆเติมมาแ
เลย
อืม
ต่มันยังไม่ถึงวันที่แบบ มันต้องจากผลัดใบไป
อย่างชุดใหญ่
มีคนเดียวที่ผลัดใบคือ
กองมานี
กุล
กุลกองมานีอ่ะ
อ่า
กามณีซึ่งไม่เดือดร้อนไงเพราะ
อย่างเงี้ย
อ่า
เขา
อืม
อ่า
คนเดียว
อืม
แล้วเขาโรดี้มา
อืม อืมโรดี้ก็มาแทนเฟร์นันโย
คือ มันเหมือนที่ผ่านมามีคนมารอ
อ่า
มันมาคนละปีใช่อย่างที่บอกมันมาคนละปี
ทดแทนอยู่แล้ว ด้วย
มันค่อยๆไง
อ่ะค่อยๆอ่ะกองมานีไปเดี๋ยวเฟร์นันโยไปเดี๋ยวกุลไป
อืม
อืม
ค่อยๆเติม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 มันอาจจะมีช่วงฟันหลอบ้าง
อืม
ปีหนึ่งที่กุลไปแล้วหากองหน้าตัวเป้าไม่ได้ไม่
ไม่เป็นไร
อ่า
เป็นไรก็ถูถ่ายไป
ไม่ต้องมีดาวซันโว
ก็แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะแต่ตอนนั้นก็ไม่
ไม่เป็นไรเห็นไหม
อืม
เป็นไรเลยจริง
เออก็ไม่เป็นไรก็แชมป์อยู่ดี
ๆอ่า
ปีนี้เลยเอาอ่ะ
อืม
จัดหนักซะหน่อยฮาลันด์มา
แต่ไอปีที่แพ้ลิเวอร์พูลอ่ะ1920อ่ะ
อ่า
บาดเจ็บไง
ใช่
ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะ
แล้วก็เซนเตอร์ด้วยพี่ผมว่าเพราะว่าเป็นปีที่
อ่า
กองบานีออกไปพอดีแล้วลูเบนิอาสยังไม่มา
อ่า ลาปอก มา
มันยังหาไม่ได้
ลาปอกมาแล้วเจ็บ
ใช่แล้วป๊อกเจ็บ จอห์นสโตนก็เจ็บ
อืม
อืม
คือมันแกว่งในช่วงนั้นจนมาได้ดีอาร์สซีซั่นถัดมา
ใช่
ก็กลับมาเหมือนเดิม
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไหมคะการเปลี่ยนถ่าย
ไอเนี้ย
ผมว่า
ของเป๊ปอ่ะ
มันก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ใช่ผมว่ามันคือเสน่ห์นะ
เออ
ที่น่าดูว่าไอ้เป๊ปเขาจะไปยังไง
แล้วมันจะทำให้แบบคนที่เป็นโค้ชอ่ะมีความมี passion ต่อ
อืม
มีความสนุกในการทำงานต่ออุ๊ยได้ของเล่นใหม่อ่ะ
อ่า ค่ะ
ไอ้เด็กนี่คนมาอุ้ยอูเลียนอัลวาเรสจะไปได้ไกลขนาดไหนวะ
อืม
อืม
หรือฟิลโฟเดนจะไปขนาดไหนวะ
ใช่
หรือลิโก้ลูอิสอ่ะตรงไหนมันดีสุดวะอย่างเงี้ยโคพาเมอร์สมมติ
อ่า แต่ไอหลังจากที่ได้แชมป์ไปแล้วผมเห็นก็เอาเด็กลงหลายๆคนนะ
อืม
มันก็ไม่เท่าไหร่เว้ย
อืม
คือถ้าแบบเอา พาเมอร์เอาลูอิสลงแล้วมันมีอีกคนหนึ่งอ่ะ แค่สามคนเนี่ยมันก็ทำให้ซิตี้
อืม
ดูธรรมดาแล้ว
อืมอืมเพราะฉะนั้นต้องเป็นที่ใหญ่กว่านี้
มัน เออ
เป็นของเล่นที่ชิ้นใหญ่กว่านี้
ใช่มันต้องหา
เออ
ตัวเข้ามา
เออนั่นแหละ
แต่ผมว่าเขาต้องหาตัวมาแทนเดอบรอยน์ละ
อืมเนี่ยคือความท้าทายคือความท้าทายของการเป็นโค้ช
เพราะเดอบรอยน์จะเจ็บ
ซึ่งผมรู้สึกว่า เขาชอบนะเป๊ปแบบ มันโรคจิตอ่ะ
อืม
มันไปเรื่อย
ถ้าโรคจิตจริงก็ต้องซื้อซานโชไป
เอากลับมาอีกรอบนะ
เออ
ผมยังไม่ได้ใช้คุณเลยผมอยากใช้คุณมากนะ
อืมเอาหน้าแล้วคุณไม่ประสบความสำเร็จตรงนู้นใช่ไหมมาอยู่กับผมอะไรเงี้ยเนี่ยโรคจิตจริง
มานี่
ชอบคนนี้เปรียบเทียบมากคุณวันเฟเวอริตบอกว่าซิตี้เหมือน รถ F1 ที่ไม่ต้องเข้า pit อะครับ เออก็จริงนะ
เปลี่ยนกลางคันได้ฮะ
เออ เหมือนอยู่ดีๆก็มีเหมือนสมมติต้องเปลี่ยนล้อมีล้อสำรองวิ่งมาปุ๊บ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 เปลี่ยนใส่ให้
น้ำมันสำรองมาบึ้ม
ยางก็ไม่สึก
ในขณะที่ทีมอื่นต้องเข้า pit ไปเปลี่ยนกันก่อน มีช่วงชะงัก
มากน้อยก็ว่ากันไป
ใช่